บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ดาบแห่งความยุติธรรม ดวงตาของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์แข็งขึ้นแม้ว่าข้าจะต้องตายข้าก็หวังว่าการเผชิญหน้ากับเจ้าที่แสดงออกมาทั้งหมดข้ายังสามารถเห็นจุดสูงสุดของวิชาดาบเมื่อข้าตาย เสี่ยวซานยิ้มและพูดว่าใครบอกว่าดาบหญ้าที่ข้าใช้นี้ไม่ใช่สุดยอดของวิชาดาบถ้าเจ้าดูดาบจากภายนอกแสดงว่าดาบในหัวใจของเจ้าไม่ได้ฝึกฝนข้าได้สอนเจ้าว่าดาบคืออะไร ดาบคืออะไรขณะที่พูดรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาหายไปเขาก้าวออกจากความว่างเปล่าและฟันดาบหญ้าในมือของเขา ไม่มีความยิ่งใหญ่มากนัก แต่ในขณะนี้จักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์รู้สึกเพียงว่าเจตนาดาบที่สดใสและสง่างามกำลังมาในพริบตา ราวกับว่าท้องฟ้าพลิกคว่ำและวิญญาณชั่วร้ายทั้งหมดก็ดูเหมือนจะหายไปจากโลกณบัดนี้ เขาเกือบจะตะโกนออกมาดาบคือความยุติธรรม ดาบศักดิ์สิทธิ์แดนดินยกขึ้นและเผชิญหน้ากับดาบแห่งความยุติธรรม ด้วยเสียงที่คมชัดดังติ้งเสี่ยวซานลอยอยู่กลางอากาศและอยู่นิ่งๆในขณะที่จักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ร่วงลงสู่พื้นแล้วเหมือนกับดาบยาวที่เสียบลงพื้นโดยตรงและจมลึกลงไป พลังของดาบนั้นทรงพลังมากจนจักรพรรดิด้านล่างตกตะลึง วินาทีต่อมาจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ได้ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้งแต่ในขณะนี้มีเพียงความตื่นเต้นในดวงตาของเขา ดาบแห่งความยุติธรรมเล่มนี้ไม่เพียงแต่มีความยุติธรรมในหัวใจแต่ยังรวมความยุติธรรมของโลกและเข้าใจความยุติธรรมของโลกเพื่อบรรลุความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ด้วยเหรอจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ถามอย่างจริงจัง เสี่ยวซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าแน่นอนดาบนี้ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจมันได้ดีในชีวิตของเจ้า มีอะไรอีกจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ถามอย่างกระตือรือร้น แต่เสี่ยวซานส่ายหัวและพูดว่าดาบนี้เพียงพอสำหรับเจ้าที่จะใช้ชั่วชีวิตข้าไม่สามารถใช้ดาบแห่งการสังเวยเพื่อต้อนรับภรรยาของข้ากลับมา ดาบแห่งการพิพากษาแห่งการสังเวยในปัจจุบันของข้าอาจทำลายโลกได้สำหรับดาบแห่งการพิพากษาใช้ไม่ได้ที่นี่ ดังนั้นเจ้าเพียงต้องสัมผัสกับดาบแห่งความยุติธรรมนี้ให้ดีไม่เพียงแต่ใช้ได้ชั่วชีวิตเท่านั้นแต่ยังทำให้เจ้าสามารถไต่ระดับที่สูงขึ้นได้ จำไว้ว่ารากฐานของดาบเล่มนี้คือสี่คำหากจะฝึกฝนต้องถามตัวเองเป็นระยะระยะบอกตัวเองว่ามันยุติธรรมหรือไม่ จักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์หายใจเข้าลึกๆข้าดูเหมือนจะเข้าใจแต่เจ้าจะไม่ฆ่าข้าเหรอ เสี่ยวซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าทำไมข้าถึงต้องฆ่าเจ้า ตอนนั้นจักรพรรดิสวรรค์ไร้ขอบเขตไม่เก่งเรื่องการเรียนรู้ไม่สามารถทนต่อการโจมตีของข้าแต่เจ้าสามารถจับดาบแห่งความยุติธรรมของข้าพิสูจน์ว่าเจ้ามีความยุติธรรมในใจและสามารถบ่มเพาะตัวเองก็เพียงพอแล้ว ตอนนี้เจ้ายอมรับความพ่ายแพ้ได้แล้วหรือไม่ เขายกมือขึ้นและโค้งคำนับเสี่ยวซานเล็กน้อยข้ายอมรับความพ่ายแพ้ เสี่ยวซานทำท่าทางเชื้อเชิญให้เขาและจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ลงมาจากท้องฟ้าและตกลงสู่พื้นอีกครั้งแต่เขาไม่ได้มองไปที่เสี่ยวซานอีกแต่นั่งลงที่จุดนั้นและเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิทันทีสงบสติอารมณ์ ตาของเสี่ยวซานหันไปทางด้านข้างของภูตและอสูร ในเวลานี้จักรพรรดิทุกคนเห็นว่าจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ถูกฆ่าตายและความตกตะลึงในดวงตาของพวกเขาเปลี่ยนไปบ้าง ดวงตาของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นริบหรี่อยู่เสมอและในที่สุดสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดก็เกิดขึ้น มนุษย์เป็นมนุษย์จริงๆและจินเมี่ยวหลินก็เป็นมนุษย์ที่ปลอมตัวมาจริงๆและมนุษย์ผู้นี้แม้ในศาลบรรพบุรุษเขาก็ประสบความสำเร็จในการเก็บตัวฝึกฝนภายใต้การคุ้มครองของจักรพรรดิเหล่านี้และผ่านภัยพิบัติ หนึ่งหมื่น เมตรกลายเป็นจักรพรรดิ ปัจจุบันเห็นได้ชัดว่าไม่ง่ายเหมือนจักรพรรดิทั่วไป เสี่ยวซานจ้องมองไปที่จักรพรรดิสวรรค์อัญมณี จักรพรรดิสวรรค์ไร้ขอบเขตและจักรพรรดิสวรรค์วัชระได้ล้มลงแล้วและจากด้านหลังไปด้านหน้าก็ถึงคราวของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณี จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีโปรดเสด็จมา การระงับของกฎที่กระทำต่อจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีหายไป สายตาของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีจับจ้องแม้ว่าภาพเบื้องหน้าของเขาจะเกินจินตนาการของจักรพรรดิโดยสิ้นเชิงแต่ในฐานะจักรพรรดิแต่ละคนเป็นมหาอำนาจอันดับต้นๆของโลกและปกครองกลุ่มมาไม่รู้กี่ปีหลังจากตกตะลึงชั่วครู่พวกเขาก็สงบสติอารมณ์ได้ ตามกฎของการก้าวสู่สวรรค์ตราบใดที่เขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้กฎนั้นก็จะถูกทำลายโดยธรรมชาติเสี่ยวซานไม่สามารถพักผ่อนได้มันเท่ากับเผชิญหน้ากับการล้อมวงของจักรพรรดิมากมายในการต่อสู้ ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องทำจึงไม่จำเป็นต้องเอาชนะเสี่ยวซานโดยตรงแต่จะต้องกินพลังของเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับจักรพรรดิที่มีอำนาจมากขึ้นในอนาคต แสงหลากสีสว่างขึ้นแทบจะในทันทีจากด้านหลังของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีและจักรพรรดิองค์นี้ใช้การประสานธาตุทั้งห้าซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับผู้ที่เป็นตัวแทนของตระกูลอัญมณีในการต่อสู้เพื่อครอบครองตำแหน่งจักรพรรดิ ความกลมกลืนและอัญมณีประกายห้าธาตุ จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นเหมือนอัญมณีห้าธาตุที่เจิดจรัสซึ่งเบ่งบานด้วยความแวววาวพร่างพราว จินเมี่ยวหลินกลายเป็นมนุษย์เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเจ้าต้องการทำอะไรกันแน่ แม้ว่าเจ้าจะสามารถใช้กฎเพื่อก้าวสู่สวรรค์ได้สำเร็จแต่เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเป็นเจ้าแห่งศาลบรรพบุรุษได้หรือไม่ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเจ้านั้นสามารถเสริมสร้างกฎของศาลบรรพบุรุษและผูกมัดเราเพื่อกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของเจ้า แต่หลังจากนั้นเจ้าต้องการที่จะปราบปรามเราทุกคนด้วยตัวเองใช่หรือไม่จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีพูดเบาๆเสี่ยวซานมองเขาด้วยรัศมีหลากสีทั่วร่างของเขาและพูดด้วยรอยยิ้มทุกสิ่งที่เจ้าพูดไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการข้าไม่เคยคิดที่จะควบคุมโลกใบนี้อันที่จริงเมื่อข้าทะลวงไปถึงขั้นที่สิบข้าได้บรรลุข้อตกลงกับโลกใบนี้แล้ว เมื่อข้าฟื้นการฝึกฝนครั้งก่อนข้าจะออกจากโลกใบนี้สถานที่นี้ไม่ได้เป็นของข้าตั้งแต่แรก เมื่อได้ยินคำพูดของเขาจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีก็อดไม่ได้ที่จะหยุดชั่วขณะหนึ่งมันยังอยู่เหนือจินตนาการของเขาเขาเข้าใจทุกคำที่เสี่ยวซานพูดแต่การเชื่อมโยงเข้าด้วยกันทำให้เขาสับสนเล็กน้อย เจ้าไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วเจ้ามาจากไหนจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีอดไม่ได้ที่จะถามอย่างสงสัย เสี่ยวซานยิ้มอย่างเฉยชาและพูดว่า สิ่งนี้ไม่มีความหมายสำหรับเจ้าเมื่อข้าออกจากโลกใบนี้เจ้าจะจำทุกอย่างเกี่ยวกับข้าไม่ได้อีกต่อไป ตามที่เจ้าพูดข้าจะสามารถปราบปรามพวกเจ้าทั้งหมดหลังจากก้าวขึ้นสู่สวรรค์ได้หรือไม่แล้วพวกเจ้าจะเห็นเอง หลังจากยี่สิบปีในโลกนี้ข้าค่อยๆคุ้นเคยกับทุกสิ่งที่นี่ข้าเกลียดทัศนคติของพวกเจ้าที่มีต่อมนุษย์แต่ข้าก็ได้เรียนรู้บางอย่างจากพวกเจ้าด้วย หลังจากที่ข้าจากไปข้าก็หวังว่าเจ้าจะอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างสันติ ดังนั้นก่อนที่ข้าจะจากไปข้าต้องทำอะไรบางอย่าง เจ้าจะทำอะไรจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีถาม เสี่ยวซานทำท่าทางเชื้อเชิญเดี๋ยวเจ้าก็รู้เองตอนนี้ได้โปรด ขณะที่พูดวงกลมรัศมีสีทองก็ลอยขึ้นมาจากใต้ร่างของเสี่ยวซานนี่คือความเจิดจรัสของแหวนวิญญาณแหวนวิญญาณสีทองซึ่งแทบมองไม่เห็นในทวีปโต้หลัวในชีวิตที่แล้ว เมื่อถึงวันนี้เขาก็ฟื้นความสามารถตัวเองก่อนหน้านี้ ตกลงดวงตาของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีถูกแช่แข็งและแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่อยู่ข้างหลังเขาก็เบ่งบานและลูกแก้วคริสตัลก็เพิ่มเข้ามาในฝ่ามือของเขาและภายใต้พื้นหลังของแสงห้าสีทันใดนั้นมันก็ระเบิดเป็นความสว่างและประกายแวววาวลำแสงห้าสีพุ่งตรงไปยังเสี่ยวซาน ธาตุทั้งห้าถือกำเนิดขึ้นพร้อมกัน พลังขจัดพลังทั้งหมด หอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือขวาของเสี่ยวซานปรากฏขึ้นอีกครั้งและหอกมังกรวาดวงกลมวงลึกลับแห่งสวรรค์ แสงศักดิ์สิทธิ์ห้าสีตกลงสู่วงลึกลับแห่งสวรรค์และหายไปทันทีเหมือนวัวโคลนที่ลงไปในทะเลภายใต้การรับรู้ของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีเสี่ยวซานในขณะนี้เป็นเหมือนหลุมดำที่ไม่มีที่สิ้นสุดกลืนกินการโจมตีของเขา วินาทีต่อมาพื้นที่ทั้งหมดหยุดนิ่งทันทีราวกับว่าพื้นที่นั้นกลายเป็นผลึกประหลาดเสี่ยวซานถูกห่อหุ้มด้วยเขตแดนห้าสีทันทีราวกับแมลงที่รวมตัวเป็นสีเหลืองอำพัน ร่างของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีก็หายไปในโลกจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีเหมือนลำแสงห้าสีที่ไหลในคริสตัลและมาถึงหน้าเสี่ยวซานทันที แสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งขึ้นกว่าเสี่ยวซานไป เสี่ยวอู่เฝ้าดูอยู่ไม่ไกลเมื่อเห็นฉากนี้เธอดูอย่างเฉยชามีเพียงรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าของเธอในสายตาเธอมีเพียงเขาพี่ซานของเธอเท่านั้น